วันนี้Jarb TV นะครับ จะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะครับ เป็นกาแฟสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นของยี่ห้อ Starbucks นะครับ เป็นยี่ห้อแบบ ก็ ที่แบบว่าเป็น commercial อะค่อนข้างจ๋าหน่อย จะไม่เหมือนพวก ไอรี่หรือพวกอะไรนะครับ ที่แบบว่าอันนั้นก็ commercial มานานแล้วครับ แต่ว่า คือ Starbucks เนี่ย นอกจากในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าไงอะความเป็นแฟชั่นนะฮะของทางด้านแบบ New Era Cafe ก็คือแบบมันเป็นคาเฟ่ยุคใหม่อะที่แบบ ถือว่าเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเมล็ดกาแฟตัวหนึ่งคือ Starbucks มันไม่ได้มีดีแค่แบบ แก้วมีความหรูหรา มีระบบ member อะไรที่ดีนะครับ แต่ที่เด็ดของ Starbucks นะครับ มันมีดีอย่างหนึ่ง คือมันเป็นกาแฟที่เวลาเราเข้าไปคาเฟ่เขาเนี่ย เนาะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่มันยังไม่ได้แบบ ฮิตไอ้คำว่า reserve นะครับ ที่แบบยังมีโซน reserve ขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่ฮิตเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยบาริสต้า Starbucks จะไม่ได้เหมือนแบบสาขาทั่วไปสมัยนี้นะ แต่ก่อนบาริสต้า Starbucks เนี่ยสาขาทั่วไปเนี่ย คือความรู้ความเข้าใจด้านกาแฟเขาจัดว่าไม่ธรรมดานะครับ คราวนี้นะฮะ ผลิตภัณฑ์เด่นๆของเขาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเมล็ดกาแฟ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟที่แบบ เขามาทำ ในบ้านเราด้วยนะฮะ ก็คือเอาพันธุ์นอกปลูกในไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็ปลูกแบบเหมือนตามดอยที่แบบยอดฮิตของประเทศไทยเนี่ย เชียงใหม่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงรายอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ย ลำปางแพร่น่านอะไรอย่างเงี้ยก็มีหมดแหละนะครับ ทีนี้ เขาทำม่วนใจเบนทำอะไรขึ้นมาเนี่ย ราคาเนี่ยตกอยู่ที่ 250 กรัมต่อเกือบเกือบ 600 บาทนะครับ มันก็จะมีกาแฟครับบางประเภท พอเป็น reserve เนี่ยก็ตก 200 กรัมนะครับ อย่างปานามาเนี่ย 200 กรัมก็ตกประมาณ 850 บาทนะครับปานามา 850 บาท 250 กรัมนะครับ คือเราจะบอกว่าวันนี้ที่ผมจะพูดถึงคือตัวนี้ครับเป็นนิการากัว นะครับ Maracaturra มันออกมาหลายครั้งแล้วแหละนะครับ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ช่วงตุลานะช่วง October นะครับ Maracaturra เนี่ย คร่าวๆนะครับ วันนี้อยาก present ตัวนี้ตัวเดียวเลย คือ Maracaturra เนี่ยมันเป็นเมล็ดแบบประมาณว่า เม็ดยักษ์นะครับ มันจะเป็นเม็ดยักษ์คือว่าง่าย มันจะเป็นเกินไซส์ 11 มิลนะครับ โดยมากเนี่ยกาแฟมันจะเม็ดไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แต่ Maracaturra เนี่ย นะครับ ใหญ่ ไอตัวนี้เป็นนิการากัวนะฮะ Maracaturra เดี๋ยวผมจะลองแกะตัวที่เป็น reserve ให้ดูนะครับว่าเฮ้ย ถ้าเป็น reserve เนี่ยมันต่างยังไง ซึ่ง Maracaturra เนี่ยตัวนี้นะ เมล็ดมันก็จะใหญ่กว่า reserve ทั่วไป เดี๋ยวผมแกะให้ดู เทใส่มือ แกะไปแล้วแหละความจริงก็ กลิ่นอ่ะมันก็หอมหมดอ่ะ แต่มันมีความต่างถ้าดมบ่อยๆอย่างโคลอมเบียอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ลองมาดูใกล้ๆนะครับก็เมล็ดมันจะประมาณนี้นะฮะ ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะแกะปานามา ให้ดู นี่ฮะปานามา ไว้เนี่ย เดี๋ยวมาดูปานามานะ เดี๋ยวตัวอื่นก็แกะความจริงอะผมอะ ชอบกินกาแฟทางแถบโซน เซาท์อเมริกานะคือมันมีความรู้สึกว่า แอฟริกาก็เคยกินแต่มีความรู้สึกผมชอบรสชาติทางฝั่งเซาท์ อเมริกามากกว่านะครับกับทางแถบแคริบเบียน หรือว่าไม่ก็เซ็นทรัลอเมริกานะฮะอันนี้คือปานามานะครับ มาดูปานามานะครับนี่คือปานามา นะฮะ แล้วเดี๋ยวดู Maracaturra นะ ปานามาไว้นี่ก่อน แล้วก็มาดู Maracaturra นะครับ ดูเมล็ดมันความใหญ่ นะครับ นี่ปานามา นี่คือขนาดเมล็ดนะครับลองเข้าไปดูใกล้ๆก็จะพบว่าเฮ้ยขนาดมันต่างกันเยอะนะครับ แล้วมาดู อย่างกัวเตมาลาอันนี้ก็เป็นกาแฟตัวโปรดผมเองอะ คือถ้ามุดตัวอร่อยจริงๆอะมันจะเป็น ชื่อยาวหน่อย ชื่อเนี้ย ฮัวฮัวเทนาโกเนี่ยมันจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะฮะติด จะไม่ได้แคริบเบียนจ๋านะค่อนไปทางแปซิฟิก แล้วก็จะไปใกล้ๆเม็กซิโกนะฮะ ไม่รู้ว่าใช่แปซิฟิก แม่งใหญ่อะนะก็เป็นแบบ ทะเลที่ติดฝั่งฮาวายอะ มาดูกัวเตมาลา นะเนี่ย ก็ นี่ฮะ ความใหญ่ก็จะประมาณนี้นะฮะ เม็ด นะฮะ ปานามาเม็ดไม่ได้ใหญ่มากกัวเตมาลาก็จะประมาณนี้นะ กัวเตมาลานะฮะ ก็ถือว่าแบบประมาณ 8 ถึง 10 มิลนะฮะ ผมจะ ชง กัวเตมาลานะครับ คือในความเป็นจริงอ่ะมันเหมาะกับการทำ เอสเปรสโซ่ธรรมดานะฮะช็อตก็ได้แล้วก็ ฟิลเตอร์นะฮะเป็นแบบกาแฟฟิลเตอร์ก็คือแบบพวกกาแฟ drip กาแฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีฮะแนะนำม้วนจ่ายเบนเนี่ยของไทยรสชาติจะออกแบบเขาเรียกไงอ่ะชื้นๆแบบหวานๆแบบชื้นๆหน่อย แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเทียบกับทางฝั่งคาริบเบียนหรือทางฝั่งแบบ แถบภูมิภาคเราเนี่ย เขาจะ หวานกว่านะครับกาแฟไทยเนี่ยหวานกว่าอร่อยกว่าแต่ว่าจะสู้ไม่ได้แบบบางเรื่องเกี่ยวพวก ความแห้งความเป็นดินภูเขาไฟอย่างเช่นสมมุติไปเทียบสุมาตราเนี่ย ไปเทียบปาปัวอย่างเงี้ย สู้ไม่ได้นะฮะ คราวนี้ผมพาออกทะเลไปเยอะแล้วเดี๋ยวเรียกอธิบายตัวนี้ฮะ Maracaturra เนี่ย ที่เขียนว่านิการากัวนะในความเป็นจริงนะมัน ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องอยู่ที่นิการากัว คือ Maracaturra เนี่ยในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันเป็นพันธุ์ที่แบบเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาจากไหนไม่รู้นะตอนแรกแบบทำไมมันใหญ่จังเลย คือคนพื้นเมืองเขาเรียกเฮ้ยแม่งเม็ดช้างเม็ดช้างแบบเหมือนเป็นเม็ดเป้งอ่ะ แล้วทีนี้มันก็ ฝรั่งเขาเรียกไฮบริดมันก็กระจายไปเป็นแบบ ปากัส ปากัสมาลาปากัสก็คือแบบประมาณว่า มันก็เป็นเหมือนพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันนี่แหละอยู่แถวเอลซัลวาดอร์นะครับเอลซัลวาดอร์อย่างเงี้ยเนี่ยแบบ เอลซัลวาดอร์ก็จะออกแบบคั่วกลาง คั่วกลางคั่วอ่อนกันนะฮะเอลซัลวาดอร์ นะครับ ไอปาแก๊สเนี่ย คือหรือเรียกว่าพีแคนเมล่าเนี่ยก็คือแบบเหมือนเป็นพันธุ์เนี้ยพันธุ์ปาแก๊สเนี่ยผสมกับ มาลาโกปีด มันจะมีอีเม็ดช้างเนี่ยครับถ้าคนแถวนั้นเขาเรียกมาลาโกกิฟ นะฮะมาลาโกกิฟมาลาโกปีดอะไรเนี่ย ซึ่งพอมันผสมกันเนี่ย ผสมกับแถวแถวไอ้เจ้าปาแก๊สเนี่ยของเอลซัลวาดอร์มั่งของอะไรมั่งเงี้ยพันธุ์พื้นเมืองแถวเม็กซิโกเนี่ย ก็จะได้ ปาแก๊สเมล่าออกมาส่วนมาลาคาทูล่าเนี่ยมันคือมาลาโกกิฟนี่แหละไปผสมกับ เป็น คาทูล่าเนี่ยคาทูเนี่ยก็คือแถวแถวบราซิลแถวแถวอาร์เจนตินานะฮะ ในความเป็นจริงอ่ะมีมากแถวเม็กซิโกแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับด้านการค้านะฮะของทางพวกเม็ดกาแฟหรือแบบพวกพืชพันธุ์ไม้บางชนิดนะฮะเช่นไม้โรสวูดไม้อะไรเงี้ย มันก็เลย มีผลนะฮะต่อ ทางด้านผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะฮะ ก็เหมือนแบบในแนว Blue Mountain อะว่าเฮ้ยมาต้องความสูงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบรัฐบาล หรือแบบสมาพันธ์อะไรเนี่ยออกใบ cer ให้เนี่ยแบบมันไม่ได้ทุกภูเขาทุกเนินนะอะไรอย่างเงี้ยแบบขึ้นอยู่กับดินลมแสงแดดคนที่ไปทำ tester ตรงนั้นด้วยฮะพวกนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้า มันก็เลย นะครับ มันก็เลยทำให้ เอาจริงๆเนี่ยเม็ดมาลาโกกิบเนี่ยไปผสมกับ พวกพันธุ์ พาแคทหรือว่าพันธุ์แบบคาทูล่าเนี่ยมันเลยเหลืออยู่ไม่กี่ประเทศนะฮะที่มีก็คือ ที่ฮิตเนี่ยมีนิการากัวมีกัวเตมาลานะฮะแล้วก็ เป็นเม็กซิโกนะฮะแต่ว่า เราจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเราไปหาในตลาดไม่ค่อยมีเม็กซิโกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในความจริงเม็กซิโกกับอาร์เจนนี่ก็ปลูกนะฮะแต่แบบ กลายเป็นแบบเหมือนเขาไม่ค่อยทำชื่อตรงนี้ออกมานะครับก็จะมี นะนิการากัว มีเอลซัลวาดอร์นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ กัวเตมาลาที่ฮิต ก็ นะสี ก็จะเป็นคั่วกลางแบบไม่ได้แบบไปทางเข้มเลยคือแบบว่า อาจจะค่อนมาทางอ่อนเล็กน้อยนะฮะ คือความจริงผม test ไปหลายแก้วแล้วแหละ นี้ผมก็จะชิมให้ดูนะฮะ มากินกาแฟก่อนนอน คือเราจะบอกว่า กินยังไงมันก็หลับนะฮะแต่ว่ารสชาติมันเคลียร์เคลียร์ที่หมายความว่ามันมีแบบความเป็น กาแฟที่ purify นะครับ มันมีความ แบบ ความเป็นโกโก้นิดๆ nutty นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าผมเอาเครื่องชงที่เป็นแบบแนว drip มาให้อย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่าแบบประมาณ2นาที40วินะฮะแบ่งเป็น5ครั้งก็ได้ครั้งละ60วิอะไรอย่างเงี้ย blooming มันไปก่อนสัก60กรัมน้ำ60กรัม ประมาณ90กว่าองศานะครับไม่ต้องร้อนมากนะครับ60กรัม blooming ประมาณ60น้ำ60กรัมก่อนที่เหลืออีก240กรัมก็ แบ่งเป็น4ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้เป็นกาแฟ drip ที่เหมาะสมกับพวก single origin พวกนี้นะครับ ก็อันนี้ผมทำเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตแนะนำอย่างหนึ่งฮะทำเป็น อเมริกาโน่นะครับมันจะได้รสชาติที่แบบหวานแบบเอาตรง คือผมกินกาแฟมาเยอะผมบอกเลย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้นิการากัวที่เป็น Maracaturra ที่แบบ เป็นของบัวโนสไอเรสนะครับ หาไม่เจอตอนนี้ก็มี ของต่างประเทศนะฮะซึ่งช่วงนี้ยังไม่ค่อยอยากสั่งของจากต่างประเทศมากนะ ก็เลยเอาเท่าที่บ้านเรามีนะครับไปเจอตาบัคทำออกมาก็เลยไม่รอฮะก็คว้าไว้ก่อน นะครับ มาพร้อมกับ เยเกอร์เชฟนะครับ ก็เป็นยอดกาแฟ ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะของเอธิโอเปีย นะครับ มาพร้อมกันปานามาก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ แล้วก็เนี่ยออกมาตัวลูก มีโกเตมาลากับเอลซัลวาดอร์นะครับ มาแนวแบบคั่วอ่อนคั่วกลาง คือ อเมริกาโน่นี่เป็นอะไรที่แบบสดชื่นมากนะกินได้ทั้งวัน นะครับ ก็ป้วนเปี้ยนอยู่ตรงเครื่องชงเนี่ยแหละนะไม่ได้ไปไหนเลย นะครับ เทสให้ดู คือ body ค่อนข้าง เยอะนะครับเยอะแบบเยอะที่นี่หมายความว่า มันเป็นค่อนข้างออกแบบ เป็น pure coffee ที่แบบว่า acid เยอะนะครับตัวนี้ acid จะเยอะ แล้วก็ มันมีความแบบหวานออกแบบ อันนี้ไม่นับแบบที่แบบว่า after taste อะไรนะครับแบบ ตอนชิมแบบจะๆอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่ามัน acidity สูงแต่มันให้รสชาติที่ค่อนข้างเคลียร์ นะครับ จะออกแบบ fruity นิดๆนะฮะแบบเป็นแบบเหมือนเป็น fruity ทางแบบ flower หน่อยนะครับ คือ Maragogype เนี่ย หรือแบบพวกกาแฟ special บางที่นะครับอย่างเช่นแบบ Blue Mountain เงี้ย แน่นอนมันก็มีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยนะฮะคือ Starbucks เนี่ยเขามีวิธีการปลูกล้างคั่วอะไรของเขามีสูตรของเขาอะคั่วก็คั่วจริงเอาตรงคั่วยากอย่าง เมล็ดที่แบบขาย ค่ายดังๆนะฮะแบบโอ้โหแบบ รสชาตินี่เยอะนะฮะ flavor นี่มาเป็นแบบ5หรือ10ชนิดอะไรเงี้ยผมมองว่าเฮ้ยเอาจริงๆมันก็กินจริงไม่ถึงหรอกมันก็กาแฟเหมือนกันหมดแหละแต่ถาม flavor มีจริงไหมมันมีจริงแบบเฮ้ยออกไปทางไหนออกไปทางแบบ แบบไม่ว่าจะเป็นซีตง citrus ออกไปทางดอกไม้แนวไหนเงี้ยมันก็เป็นจริงๆแต่ผมมองว่ามัน ก็ 2-3 อะ 2-3 รสชาติมีอยู่ประมาณนั้นแบบหูไม่ได้เยอะแบบเหมือนจ่าหน้าซองมาหรอกผมว่าไม่ใช่ นะครับอันนี้ออกเคลียร์ คือ ถ้าคนกินบ่อยจะรู้สึกเอ้ยมันไม่มีความขมเลยตัวนี้นะครับ ไม่ขมเลย นะครับก็ลื่น นุ่มแล้วแบบ เฟรชชี่จัดเลยนะครับตัวนี้ คือว่าเป็นเมล็ดที่แบบเหมือนมันสะสมสารอาหารมาแบบ นานนะครับนานเหมือนแบบซึมรสชาติแบบ พืชพันธุ์สไปซี่อะไรแถวนั้นมานะครับ ก็ สนนราคานะครับมันจะราคากระโดดกว่า Reserve ประมาณ 50 หรือ 70% ของกลุ่ม Reserve นะครับ Reserve เนี่ยตกประมาณ250 กรัมหรือ200 กรัมเนี่ยตกที่850 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ มันราคาเท่าไหร่อยู่ที่ 1,200 นะครับ ก็ตกกรัมละ6 บาท นะครับ1กรัม6 บาท แต่ว่า คืออะไรบอกว่าพอไปทำเป็นเอสเปรสโซ่แบบ เป็นช็อตหรือเป็นกาแฟ drip filter ตัวกรอง หรือไม่ก็แบบเป็นพวกอเมริกาโน่เนี่ยใส่กินกับน้ำส้มนะครับ กินกับน้ำส้ม อย่าใส่ไซรัปเยอะกินน้ำส้มหรือแบบเป็นอเมริกาโน่ธรรมดาผมบอกเลยว่า รสชาติไม่ธรรมดา ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่แบบเฮ้ยมันหวาน อเมริกาโน่ธรรมดานี่หวานเจี๊ยบเลยอะแบบไม่ต้องใส่ไซรัปเลย แล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า ต่อไปกินกาแฟไม่อยากใส่ไซรัปแล้วเจอตัวนี้นะ แบบพวกเนี่ยกลุ่ม เนี่ยฮะกัวเตมาลาเนี่ย ผมต้องไปไล่หาซื้อร้านฮะ ร้านไหนมีกัวเตมาลาขายนะเอลซัลวาดอร์หายาก พวกนิการากัวหายาก เนี่ยผมต้องไปไล่หานะครับก็มีร้านคุณภาพดีๆแถวบางขุนนนท์ก็มีฮะ มีร้านหนึ่งผมไปเจอมาดีครับบอกเลย ก็ วันนี้ฮะก็มานะครับ บรรยาย รสชาติอาจจะแบบบรรยายได้ไม่หมดนะฮะคือของนี้มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะฮะคือมันหายากนะนานๆทีเนื่องจากแบบ demand มันน้อยอะครับคนก็ไม่ค่อยเล่นก็เป็นกลุ่มแบบ เฉพาะจริงๆเนี่ยฮะก็เล่นแบบไล่หาเม็ดช้างมาลาโอกิผสมเป็นแบบอีแก๊สผสมเป็นแบบมาราคาทูล่าอย่างเงี้ยหายากเขาเลยไม่ค่อยทำออกมานะครับ ก็ไปเล่นเป็น single origin ทั่วๆไป นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ